วันนี้จะเทศทึงเรื่องจิตให้ฟังอีกวันไหนประเทศเเรื่องจิตเนี่ยไม่ได้อื่นไกลเรกเพราะจิตเป็นใหญ่เป็นใหญ่กว่าร่างกายทั้งหมดเราไม่เห็นจิตเราจับจิตไม่ได้จึงยากแก่การปฏิบัติเราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่อยู่ในทุ่งในนา เราจับตัวไม่ได้ผูกตัวไม่อยู่มันก็ยุ่งเลยทีมันก็ไปได้ทุกแห่งทุกคนสัว์ต่างๆที่เราผูกมันได้เห็นตัวมันมันยังไมอยู่จิตก็ชนนเหมือนกันท่านเทศนาว่าถูกรังเข้ามัง เอกจารังอาศัยอย่างคู่หาเสยยงเยจิตตังสุญเมตสันติโมกขันติมาและบันธนาเท่ไปเนียนอย่างนี้ <c oughs> ทุรังขมังเอกจารังอสัสัาอยังคู่หาเสยยงทันแต่ภาษาไทยแล้วว่า จิตเป็นของไม่มีตัวเที่ยวไปในที่ต่างๆได้แต่หาก,กลับมานอนในสริระคูหาคือร่างกายอันนี้ถ้าหากใครสำรววมจิใตใจแล้วคนนั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมา,านใช่ั้น จิตของคนเรามันกดแกงไม่อยู่คงที่ทำให้จิตในทนี่นี้นี่ยอย่าไปหาตัวเลยไปหาตัวไม่เห็นหรอกความคิดความนึกความรู้สึกนั้นแหะเป็นตัวจิตมันนึกมันคิดตรงไหนแต่อยู่ตรงนั้นแหละจิต ไม่อยู่ที่สมองหรอกไม่อยู่ที่ประสาทไม่อยู่ที่เซลล์หรอกอะไรทั้งหมดตายไปแล้วมีเซลล์มันยังไม่เห็นอยู่างที่ได้ัล้นไมมีเซลล์มันยังเป็นจิตอยู่ได้ไม่มีสมองมันเป็นจิตอยู่ได้เหตุนั้นควมรู้สึกตรงไหน นั่นแหละเป็นจิตตรงนั้นนะไม่ว่าอยู่ข้างล่างข้างบนแม้พื้นเท้าถึงศีรษะไหนว่าทางสวงมดอยู่ได้เดียวกันนงนั้นเราไปยึดตรงไหนตรงนั้นเป็นจิตของเราเราไปยึดเห็นละไคะนี่ไปยึดอาจจะเห็นตัวตัวมันอนะตัวมันยึดนันนะ คือความรู้สึกเกิดขึ้นในที่นั้นนั่นเรเรียกว่าเป็นจิตนัต้นเร้เรียกว่าจิตแช่ก่อนนะเราาเราหาผู้คิดผู้นึกผู้สรงายในที่ต่างๆเราหาสนนั้นได้เห็น เราหาตัวนั้นเห็นแล้วจับเอาผู้นั้นแหละผูค้คิดผู้นึกผู้รู้สึกนะนะให้อยู่คงที่ธรรมดาสติเข้าไปควบคุมจิตเมื่อควบคุมจิตแล้มันรู้จักจิตมันก็ต้องอยู่ไม่รู้มันยะค่อยไม่อยู่คันรู้แล้วนั่นเชื่อผูกจิตให้อยู่คงที่เดียว เมื่อจิตผูกยู่คงที่แล้วอาการสูงอาการแตงทั้งหลายมันจะหายลงไปหมดโดยความสภาพเป็นจริงของมันมันจะไม่แต่งอันนี้มันถึงเขาถึงความสภาพเป็นจริงของมันม่ได้ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกนั้นจะเป็นของอยู่ตรงกลาง ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดส่งไปทางโน้นทางนีอ้อยู่ตรงกลางนั่นเมื่ออยู่ตรงกลางแล้วนั่นแหละตัวใจหัวใจแท้ที่เดียวคนเราพูดทั้งใจมันต้องพูดทั้งของของกลางอะไรทั้งหมดที่เขาพูดตรงของกลางก็ ต้องใจทางนั้นน่ะตรงกลางทางนั้นน่ะพูดถึงเรื่องใจตรงกลางพูดถึงหัวใจของคนก็อใจจะตรงไหนก็อที่เขามาทำกลางอกั่นใจมือใจเท้าก็ที่ก็ตรงกลางนั่นน่ะจริงพอหน้าวลอมถ้าไหวใจก็พูดตรงกลางไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป ไม่คิดดีคิดชั่วตัวนั้นแหะตัวใจแท้ที่จิตนั้นเราคิดเราสติตามจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องของมันที่เจอเมื่อรู้เรื่องของรู้เท่ารู้ตัวของมันแล้วมันจะเข้ามาเป็นใจ จิตกับใจก็่นเดียวกันนั่นแหละท่านพูดเป็นอันเดียวกันแต่ธรรมาพูดแยกออกเป็นอันทําไมท่านยังว่าจิตทําไมท่านยังว่าใจท่านอันเดียวกันทำไมพูดอันยังว่าพูดอันเดียวอันนี้จิตเป็นยังว่าจิตอยู่ใจก็ยังว่าใจอยู่เห็นนะแต่มายังคยพูดเป็นสองอันจิตนั้นคือความคิตความนึก ใจนั้นเป็นของกลางๆเมื่อจิตตามจิตไอ้ أي, เมื่อสติตามจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตแล้วมันจะรวมเข้าปเป็นใจสติจิตรวมมาเป็นอันเดียวเมื่อเข้าถึงใจแล้วม่มีอะไรทั้างใจนี้ถ้าหากว่าถึงของจริงแล้ว มันจะเป็นเองคือมันรวมว่าเป็นเองอันท่ายังไม่รวมรวมไม่เป็นเองไม่เกิดเองเป็นเอก็ยังไม่เขา้ายังไม่ันถึงใจแท้เป็นแต่อนุมาน่นแหละที่ว่าเอีกระจาราล,ล,าาาล้านสารีดังกูหาสยางจิตตัวนี้แหละมันพุ่งสร้างส่งสายไปมาสาระปัจอุ่าง รอบด้านรอบข้างตัวนี้ว่าฉันไปไปก่อนแล้วเราคิดจะไปอย่างไปที่เชียงใหม่ที่เป็นต้นไปได้มันกลับมาลายหงแ,แล้วมันใจมันไปจิตันไปลายหงแล้วไปแล้วกลับคือมาไปแล้วกลับกลืนก็ลายหงแล้วกลัวตัวจะได้ไปนั่นโอ้โหลายลบลายเที่ยวแล้ว ยากเยอะเกินเราจะดักยังไงยังไงก็ดักเถอะจะดักที่ตาก็ดักเถอะดักที่หูจังหเลี่งกายก็ดักเอาอะไรมาดักก็ดักมาอยู่มันต้องเที่ยวไปคนเดียวเฮก็จะรังเที่ยวไปคนเดียวไม่มีสรีระละร่างกายที่ด้วย แต่มันก็ไม่หนีจากการเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ตราดใดก็กลับมาอยู่ที่นี่แหละมันนอนที่ที่นี่แหละกลับมาเองมันไม่มีใครบังคับวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนากี่ว่าก r a มาเอง ้าหากว่าเราสำรวมจิตแล้วจะพ้นบ่วงแห่งมารสำรวมจิตตรงนี้แหละให้เข้าถึงใจจ้ำรวมจิตให้เข้าถึงใจมาเลยแล้วพ้นบ่วงทางมารเมือนั้นคำว่ามารม,มาในที่นี้ท่านพูดหลายอย่างคันธ้มาน พิเรมมมตรม,าเรารมานมัจจุมารเทเบุตมารสินสังขารมารมีห้าขันธมารไดเก่ตัวของเราร่างกายที่เกิดมาได้ขันห้าเลียกวขันธมานทำไมจึงเรียกว่ามาน เราเกิดขึ้นมาแล้วได้ตัวมารพร้อมมันจะพ้นจากมารได้ยังไงมารในที่นี้หมายความเถึงการเบียดเบียนเรียกว่ามารเป็นรนูปสักของการเป็นอยู่อย่างการเจ็บการป่วย ทำการงานไม่ได้สุขภาพไม่เพียงพอทําการงานไม่ได้เพราะนั้นเป็นหมอเป็นมาร์ทเวรที่เกียดทิ่้านก็เป็นมารทําการทาง,งาน้นในสําเร็จร่วมไปได้เพรนั้นก็เป็นมาร์มันที่มันเกิดจากกายนี่หละเรียกมารทั้งหมดเรียกว่าขันธ์มาร ันพูดไะ้อียดต่างไปเรี่ยวขั้นห้าเลยเป็นมาลูกเวทนาสัญญาแรงขานนิยามนี่ออเป็นมาพูดะะไะเอียดต่างไปงั้นกิเลสจ,จมานกิเลสที่มันเกาะเกี่ยวอยู่ในใจของเรามันเกิดความรักเกิดความชังความเกลียดความโกรธราพาทุกอย่าง ทน,น่าน,นนยว่ประทบปั๊บธนามันงเกิดปุ๊บขึ้นมาเลยท,ทันทีมานต่ยน,นั้นมันไม่ให้ใจสงบลงไปได้มากมายห้ายอย่างที่เรียกว่ากิเลสธามาในทีน่นี้ไม่เราทําดีได้ทาดีไม่ได้เราตั้งใจมาภาวนานอย่างนี้แหละมันเกิดควางโกรธจนจะพุเปจนหาย หายหมดเลยภาวนาอ้ที่สังฆ์เยวบุตรมานะครคือความที่จะทำด้อีเป็นต้นว่าเราจะทำบุญทำกุศลเราทำดีทำดีได้ประการต่าง จิตมันไม่ปกติใจไม่ถึงใจมันจะยุ่งจากการทำในการกระทำนี่นะอยากทิพอยากดีอยากวิเศษวิโสอยาก,ยาก,ยากในสันฟ้าสวรรค์อะไรต่างมันนั้นเรียกว่าเทวุตตะมนันทิสังขาระมาณก็ใล้ๆก็นั่นเนี่ย Còn không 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 tên hay nhạc. Cá gì chị dưới số các hại cần anh em. Cập nhật của tâm anh. Ton thái mất mất thăm đi thăm đi mẹ đặt. Tăm mẹ chút mất hiếm mất thăm bụng thắng bụng thắng mất hiếm mất hiếm. A thắng bụng thắng หมดทั้งนั้นนี่ยคือความตายเรียกว่ามาซึมาถ้าไม่ได้ต่อไฟไม่ได้ทนะั้นอันนี้ที่แเรียกว่ามารหามารหานี่แหละถ้าหากคนใดไม่จำรวมใจมันจะต้องผ่านคนมันจะต้องมีประจักษ์นั้นอนะ่ะมารหาไม่มารใดก็มารหนึ่ง จิตสังกองกันได้ทัดีในเมื่อเรามีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีชีวิตร่างกายอยู่สมบูรณ์บริบูรณ์เรามีสติมีอุบายปัญญามีความสามารถที่จะชำระไม่ให้ใจไม่ให้จิตวุ่นวายสงสัยจนเข้าถึงใจ อันนั้นก้นจากบ่วงแหงมาค้าว่าบ่วงแหงมาในที่นี้นั้นไปใ,ในก้นของมันมันต้องดักอยู่ทุกด้านทุกทางดักให้อยู่ในกำมือของมันทั้งนั้นถ้าพูทใจเจ้านเทศนาว่ะ มารเนี่ยเป็นของสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าจะสำเร็จพระพุทนิพานก็ชำระมารท่านได้ชำระชนะมารได้อัญจะมาเลสที่นีนะโธทัมโบสิมุตตะมังต้องชนะมารห้านี่ใช่ป่ะถ้าว่าชนะในที่นี้นั่นหมายความว่า ร่างกายของพระองค์ก็ยังมีอยู่มันจะชนะได้ยังไงหมายความว่าพระองค์ไม่ยึดไม่เข้าไปยึดในร่างกายนะั้นขันนะั้นไม่ขันห้าที่อธิบายมานั่นมานห้าที่อธิบายมาพระองค์ชนะได้ด้วยการไม่เข้าไปยึดถือมันเต็มไปตามเรื่องของมน ่านอธิบายลายอย่างเรื่องชนะเรื่องชนะมาที่จะชนะมาได้พิจารณาเห็นอนิจจังทุกข,งขงาาังอนัตตาก็เป็นเรื่องชนะมาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมก็เรียกว่าชนะมาได้พิจารณาตัวของเราเป็นขันต์เป็นธาตุสี่ ก็เป็นเครื่องชนะมานได้ลองดูเนะ้าหาว่าเป็นธาตุสี่แล้วที่มีอะไรตัวของเราเนี่ยแหละมีธาตุสี่เท่านั้นนะ่ะไม่ใช่ผลไม่ใช่ผลไม่ใช่อะไรทั้งหมดเป็นแต่เพียงธาตุสี่เท่านั้นนะ่ะเกิดขึ้่ระดับไปแต่เกิดทีนระดับมาเมื่อเกิดขึ้นระดับไปง้นจะไปยึดอะไรมะไม่มีเครื่องยึด ยิดมันก็ไม่อยู่ในหน้าของตอนนั้นเรียกว่าอนัตตาน,นันเกี่ยวพันกันหมดพิจารณาถึงกรรมพิจารณาถึงธาตุสี่เกี่ยวพันกันเมดลงอนัตตาเดียวกันในศาสนาพุทธเจ้าสอนลงอนัตตาอันนี้แจงทุกขขังนั่นมีแล้ว แต่ก่อนพุทธกาลก็เคยมีคนทั้งหลายก็พิจารณานี้จางทุกขังนั้นนั้นั้นเห็นได้ง่ายส่วนนตา,านี่มันเห็นในยากทั้งๆที่ฟ้ากดอยู่แต่ไม่เห็นเพราะกลัวไปยึดอันเดียวอน,นี้จึงเรียกว่ามาไอ้จื่งเรียกว่า มารห่าผู้ใจผู้จะตั้งไอผู้จะไม่คลองทั้งเรื่องมารโดยการทำจิตตในให้สงบางเทติบายไวย้เยอะงอย่างนี้ เราสำรวมใจของเราคนเดียวเท่านี้แล้วจะไม่กระทบกระเทือนถึงเรื่องโลกทั้งหมดต่างคนต่างสำรวมด้วยการทั้งหมดแล้วก็เลยอยู่เอกเทศของใครของมันทางนั้นไม่มีการเบียเดเบียนซึ่งกันใจ้นมันของสั้งันทุกคนหากสำรวมใจทั้งตนได้แล้ว รักษาบ้านเมืองประเทศชาติได้ตลอดมดจะรักษาได้ยังไงต้องรักษาใจของเราแล้วรักษาได้และสิไม่เบียดเบียนสิไม่เบียดเบียนสิกะไเกัน,กนคนไม่มีเบียดเบียนสิกันเลยกันคนเราถ้าหากคนหนึ่งซะในหมูม่ สักร้อยสักพันคนสำรวมใจคนเดียวได้คนอื่นเมนื่อก่อนมันเม่นน่น,นักก็ไว้อย่างเก่อนคนอื่นจะสำรวมเมือกันพระพุทธเจ้าต้งสอนให้สำร,รวมคนเดียวทุกๆคนฟังทำคำสั่งพระพุทธเจ้าน้ามีการสำรวมใจด้วยกันทั้งนั้นสำรวมใจั้งตนไม่ได้แล้วเป็นเหตุให วุ่นวายเดือดร้อนกระทบกระเทือนเบียเดเบียนจิตสำนึกเหตุนั้นแหละการสำวมใจสิ่งของดีมากเมื่อใจของเราสงบสอยู่นิ่งคนอื่นมันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปเถอะเราก็กษาตัวงเราไว้สักก่อนโลกอันนี้มันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปเถอะ แต่ตัวของเราคนเดียวไม่ยุ่งในขณะที่โลกยุ่งมากๆเราต้องเข้าหาตัวของเราเราไปยุ่งกับเขาตัวของเราไม่รักษาความสงบโลกทั้งหลายแตกกระจายมดทั้งโลกเมืเราไปแตกไปตัดเรารักษาความสงบคนเดียวเท่านั้นนโลกมันแตกกระจายไปเถอะุูนวายไปเถอะ เราสงบคนเดียวได้ชื่อว่าทําประโยชน์นแก่ตนพระพุทธเจ้าก่อเทศในพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งวิทูธทพะไปลบพวกสากราชต้องการอยาให้วิทูธภพะรับจากเทศนาสั่งสอน อยู่กลางทางไปยดักที่กลางทางเทศนาสั่งสอนโดวยวิายเงียบ่ายต่างๆทั้งสองหนหนที่สามนี่ก็เลยไม่ไปรากรรมของเขามันจําเป็นนะเมื่อกรรมถึงแล้วพวกนั้นมันได้ทํากรรมไว้มันจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นทำไ้ไหนก็ไม่หลีกเลี่ยงน้น ระองค์เลยทอดทุระเลยพระองค์เทศนาว่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เวียนเดียนเส่งกันเดกันเราอยู่เป็นสุขหนอมนุษย์ทั้งหลายเป็นเวรเส่งกันเดกันเราอยู่เป็นสุขดีนั่นเข้ามาหาตัวนักปราชญ์ทั้งหลาย ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ต้องวุ่นก็าาในเมื่อปกติดีๆแล้วก็ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ทำับโลกกับบ้านกับเมืองนี่แหละอย่างที่เราทำสงครอมสังหายช่วยสั่างนั้นสร่างนี้แล้วนต่ทำไปแต่หลักฐานมั่นคงของเรามีไว้ต่างหากเมื่อถึงที่สุดช่วยไม่ได้แล้วก็ต้องตักเข้ามาหาตัวของเรา ต้องมีหลักอย่างนั้น <c oughs> ทำเพื่อประโยชน์คนอื่นถ่ายเดียวไ,วไม่คนเรามีกิเลสเมื่อทำประโยชน์ในการคนอืน่นกระทบกระเทือนเดือดร้อนขึ้นมาจิตเลยไม่อยู่จิตจะเดือดร้อนเราก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยเขาเลยไม่ดีจิตของเราไม่ดี จิตกระชากกระซายเดี๋ยวรอนุ่นวยก็องัหมดความดีของเราลเลยหมดท่าเลยเลยหมดไปเรนนั้นความสงบอาการที่เข้าถึงใจนี่เป็นของสำคัญที่สุดหักให่มาเข้าถึงใจด่เรื่องละความหมดเรื่องจิตทั้งนั้นน่มันตรงมันแต่งคิดมันนึกอะไรต่างๆไปตามอาการเข้ามาเนเป็นเรื่องจิตทั้งหมด ทั้เข้าทั้งใจทัเรื่องของเราจงให้เข้าใจอย่างนี้เราปฏิบัติพุทธศาสนา่งื่อถูกทางพุทธเจ้าทั้งสอง